สวัสดีค่ะพ้อกันกับป้ารุณค่ะมื้อนี้มาพ้อกันช่วงเช้าๆเนาะค่ะบรรยากาศพี่น้อง มาพ้อกันกับป้ารุณพาเพลินเนาะค่ะแต่เช้าๆมื้อนี้พาเลาะทงเลาะทาเด้อจ้าพี่น้อง เมื่อคืนนี่แอบออกมานอนหน้าเป็นหมู่ลุงจานเนาะค่ะก็เลยสิพามาเลาะเบิ่งเขาเนาะค่ะ ไอ้ หมองที่ดำไว้เนาะค่ะหมองที่ดำไว้หมองดำบ่มีน้ำเนาะค่ะมันเป็นจังไดแน่เนาะค่ะ ลุงจานพาว่า ไอ้ น้ำอยู่ทงหน้าว่าซั่นใส่เสื้อเอาเอาปกขึ้นว่าซั่นจ้าพี่น้องยุงจะมากัดคอว่าซั่น <laughs> ป้ารุณละเฮ็ดนำลองเบิ่งเนาะค่ะ ไอ้ว่าจะพาเลาะเบิ่งเขาเนาะค่ะ เทิงเขาขาวเขาดำเฮานั่นล่ะเนาะค่ะ ว่าดำไว้แล้วผ่านไปหลายมื้อแล้วมันเป็นจั่งใดเนาะค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวป้ารุณสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะนี่ค่ะ เขาดำหน้าผงเนาะจ้าฝั่งนี้ก็ มันมันก็เขียวดีอยู่จ้าพี่น้องแต่ว่าไอ้มันบ่มีน้ำเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็ฝนบ้านเฮาก็ตกดีอยู่ดอก ตกซุมื้อเนาะค่ะแต่เดี๋ยวนี้ก็ตกอยู่แต่ว่าไอ้อั่น มันมันบ่พอสิมีน้ำขังน้ำหยังญ้อนนะคะ แต่ว่าก็พอดีพอบ่ให้แห้งเนาะค่ะแต่ว่าหญ้านี่อู้สุดยอดพี่น้องหญ้าไอ้อีปุ่นหญ้าไอ้แปะแปะหญ้าอิหยังต่างๆบ้านเฮาเอิ้นเนาะค่ะกำลัง กำลังหลายเนาะค่ะ เดี๋ยวป้ารุณสิพาไปเบิ่งฝั่งทางขอกำนำเนาะค่ะ นั่นค่ะ บรรยากาศดีดีจ้าพี่น้อง อันนี้อั่น ป้ารุณเอาไอ้ จักรยานไฟฟ้าออกมา <laughs> พอได้ขี่ขึ้นไปฝั่งอั่นด้านบนเนาะค่ะด้านหัวนาเพิ่นเอิ้นพาเอิ้นหัวนาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ข้าวก่ำเราก็ดำ กำลังเป็นสีม่วงงามอยู่ค่ะแต่ว่าน้ำบ่มีคือเก่า ตอนนี้ตอนนี้หญ้าเพิ่นบ่ทันได้เกิดเนาะค่ะ ลุงจานเลา นึ่งข้าวบ่ทันสุกเนาะ ลุงจานนึ่งข้าวบ่ทันสุกก็เลยป้ารุณก็เลยสิออกไปก่อนค่ะออกไปดกหญ้าเขาจ้าพี่น้องยามมื้อเช้าเช้าจั่งซี้เนาะ ค่ะ นอนอยู่เถียงนาเนาะค่ะ เดี๋ยวป้ารุณจะพาขี่เบิ่งอ้อมๆเลยเนาะค่ะ ไร่นี่งามงามจ้ะ ข้าวอั่น เพิ่นเพิ่นแผ่แล้วนะคะเพิ่นอั่น แบบว่าเพิ่นเต็มพื้นที่แล้วเนาะแบบนี้หญ้าก็บ่ค่อยเกิดเดะค่ะนี่ แบบนี้หญ้าจะไม่ค่อยเกิด ฝนก็รินปล่อยๆจ้า <laughs> แต่ว่าไอ้ฝั่งทางนี้เนาะค่ะ ข้าวเพิ่นก็งามคือกัน นาเลาะนี่ส่วนมากสิเป็นไอ้ เป็นโคกเป็นป่านำแหน่เนาะค่ะ เป็นโคกเป็นป่าหลาย ป่ากุงป่าซาดนะจ้ะ ทางนี้ก็แนมไปส่วนรวมโดยรวมจั่งซี้ก็เขียวดีอยู่ค่ะ ข้าวกำลังจะเขียวเนาะค่ะ เบิ่งนี่ล่ะค่ะ วิธีการลงจาน ปานลัดน้ำว่าซั้น ลัดเอาน้ำหนทางนะคะ เพราะว่าหนทางมันเป็นค่อยๆสั้นๆลงนะจ้ะ เพิ่นละ เพิ่นละ อั่น อิหยังก็เอาหัวหญ้าเนาะค่ะ มาบังไว้ พอให้น้ำไหลลงไร่นาว่าซั้นค่ะ ไปต่อเลยจ้า ฝั่งนี้เพิ่งจะดำแล้วทีหลังหมู่เนาะค่ะ แต่ว่าก็มีน้ำขังเอาเจาะไอ้แจะอยู่เด้อค่ะ มีน้ำขังด้วย พาชมทุ่งชมนาแล้วเนาะค่ะ แต่เช้าๆเลยมื้อนี้ <laughs> นี่ค่ะ แล้วมีข้าวดำอีกไร่หนึ่ง แต่ว่าข้าวไร่ในห้วยก็โอเคเลยค่ะ โอ้ <laughs> ป้ารุณก็ย้านป้ารุณล้ม <laughs> หนทางแบบนี้เนาะค่ะ อันตรายเดะ ห่าลางเทื่อจักเพิ่นสิ อั่น ไปตกหม้องไอ้ ตกหม้องหล่มหม้องใดเนาะค่ะ ทางดินแดง เพราะว่าไอ้นาลุงจานเนาะค่ะ เพิ่นติด ติดทางทั้งสามด้านเลยเนาะค่ะ ติดทางทั้งสามด้านเลย นี่ค่ะ คือเก่าล่ะค่ะ ไกลๆพู้นก็ปลูกกล้วยคือเก่าค่ะ เพราะว่าทางนี้น่ะข้าวงามค่ะ ไร่นี่ ข้าว ข้าวอันนี้แล้ว เพราะว่าป้ารุณเองก็ดกหญ้าดกหยังออกสะอาดแล้วนะคะ ก็หว่านปุ๋ยหว่านหยังก็กำลังขึ้นเนาะค่ะ พู้นไร่ลุ่มลุ่มพู้นอาจจะแนมบ่เห็นเนาะค่ะ เพราะว่าพู้นค่ะ เกือบฮอดกอไผ่พู้นล่ะ ทาง ทางอันนี้ทางกว้างลงไปจั่งซี้เนาะค่ะ แต่ว่าทางด้านนี้ค่ะ มีแต่ป่าบาดนี้ ไปต่อเลยจ้า อันนี้ฝั่งทางนี้ นา นาของเขาเจ้าเนาะค่ะ นาของอีก นาใกล้ๆกัน <laughs> นาใกล้ๆกัน โอ้ย จื้นๆค่ะ ฝน ฝนตกพอส่ำนี่ค่ะ น้ำ น้ำแบบว่ามันไอ้ มันไหลบ่ บ่เต็มที่นะค่ะ ค่ะ แก้มลิงลุงจัน มีปลาเนี่ยอยู่เด้อค่ะนี่ปลาหลายหลาย คุณค่ะเป็นคลองเพิ่นเพิ่นบ่เอาน้ำไอ้ อันนี้เนาะเพิ่นบ่ให้มันไหลลวงลงลงให้หน้านะคะเพิ่นละเฮ็ด คล้ายๆเป็นน้องสาน้อยเนาะเป็นแก้มลิงบ่เพิ่นว่า เพราะวันมีทอทอใหญ่อยู่นี่ค่ะ น้ำก็จะขังดีดี ปลาดินบัวบัวอยู่ค่ะลังมือ เพราะว่าฟังเทิงนี่ก็สิเป็นน้องสาเนาะค่ะฟังนี่ก็เป็นปลาเก็บเห็ดเนาะค่ะ ปลาเก็บเห็ดแล้วก็ นี่ค่ะ ลุงจานว่าบ่เน้นเฮ็ดนาหลายว่าซั่น โอ้ย <laughs> นี่แหละค่ะ วิธีการ แต่ละคนเนาะแต่ละคนมามาปั่นเอาน้ำเนาะค่ะ มันอืดหลายกะปั่นลัดเอาเบิดเนาะค่ะ นี่ค่ะ ฟังเทิง ฟังนี่จะมีแต่หนองน้ำเนาะค่ะนาลุงจันจะมีแต่หนองน้ำหลายกว่า เพราะว่าไอ้มันมันจะเป็นโคกเป็นปางสิเวลาบ่มีน้ำมันก็คือคือแบบว่ามันบ่มีเลยนะคะ มันก็แห้งไปเรื่อยๆ ฟังนี่ก็ ข้าวก่ำอยู่ค่ะ แต่ว่ามันบ่สวยงามปานใด เอาข้าวก่ำมาใส่เอามาใส่ดินเหนียวมันละบ่แผ่นะคะ มันละก็แนมเห็นดินอยู่ แต่ว่าอันดำพร้อมๆกันนี่ค่ะ ก็ฟังฟังทั้งพุ่นเนาะ ดำพร้อมกันกับฟัง เฮ้ยเบิ่งเนี่ยล่ะค่ะ กระแต แล่นกระดัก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 อยู่ นี่นะคะ ฝั่งนี้เฮากะ เฮาก็ใส่ข้าวดำสามไร่เนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้หญ้าเกิดเด้อค่ะเขียวๆนั่นบ่แม่นหยังเด้หญ้าเกิด เฮาก็สิได้ สิได้มาทำการเนาะค่ะสิได้มาทำการดกหญ้าดกยุง ออก อุปกรณ์การดกหญ้า <laughs> นี่ค่ะ ฝั่งเทิงก็จะเป็นคลองเป็นหนองจั่งซี้เนาะค่ะ ฝั่งเทิง ฝั่งเทิงจะเป็นมีคลอง ลุงจันคือว่านี่ นี่ค่ะ ขึ้นมาฮอดฝั่งด้านทางหัวนาแล้วเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวโดเหนียวจ้าพี่น้อง อันนี้อีกบ่โดนก็ได้เกี่ยวแล้วค่ะ นี่จักหน่อยก็ถอดก็เกี่ยวได้นี่แล้วเนาะค่ะ พูนค่ะ ปีนี้เขาเจ้าว่า อันนาลุงจานคือใส่ข้าวดำหลายคักแท้ว่าซั่นค่ะ เพราะว่ามีแต่ข้าวก่ำเนาะมีแต่ข้าวก่ำโอ้ เกือบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ ปีนี้นาทุ่งนี้เนาะค่ะ เพราะว่าเราก็ใส่ข้าวเหนียว ข้าวดอเหนียวอยู่แค่สองสามไร่ด้านบนนี่เนาะค่ะ พู้นค่ะ เพราะว่าขี่อ้อมตามหนทางแดงเนาะค่ะหนทางแดงแบบนี้ เป็นจั่งใดเนาะค่ะ ผู้ใดแน่ท่านสมัยหนทางแดงเนาะค่ะ ท่านสมัยหนทางแดง อ๋อคุณค่ะลุงจันทร์แล้วว่าเรามาตัดเขาว่าซั่น นี่ค่ะ ลุงจันทร์แล้วว่าเรามาตัดเขา เมื่อวานเห็นกำเห็นปวกเมื่ออยู่เด้ เพราะว่าไอ้ ช่วงนี้มันมันเอามันอบอ้าวมันมีฝนมีฟ้านะค่ะ เสียงนกเสียงหนูยังฮ้องแซวแซวอยู่ค่ะ โอ้ย โอ้ยทางนี้คือเป็นตาขาดแท้พี่น้อง ตรงนี้ล่ะค่ะ ทางหม้องนี้โศกลงโศกลงเนาะจ้าเป็นตาขาดคัก ขาดก็พอดีแล้วมาถมเขาลุงจานเบิด <laughs> ค่ะ ฟังเทิงเนาะค่ะ มื้อนี้อันนี้อันนี้สุดละค่ะสุดแดนแล้ว เพราะว่าของเพิ่นสิเป็นป่าปามเนาะค่ะ ป่าปามก็กำลังได้ผลดี เพราะว่าปีนี้รู้สึกว่าเนาะค่ะ สวนปาล์มเฮาก็ผู้ผู้มีปาล์มก็ถือว่าโชคดีไปเลย เพราะว่า ปาล์มราคาขึ้นเนาะค่ะ ราคาแพง เพิ่นก็เฮ็ดสะอาดดีคือหยังนี่ค่ะ แบบ โล่งโจ้งเลย สวนปาล์ม แต่ว่าของเฮาอั่น ของลุงจานเองมีแต่มีแต่เป็นไร่นาเนาะค่ะมีแต่เป็นไร่นา นี่ล่ะค่ะ ข้าวกินข้าวกินสิมีส่ำนี้ค่ะสามสี่ไร่ หนองบัวค่ะ น้ำคลองบ่ทันเต็มค่ะถ้าน้ำคลองเต็มพู้นแหล้วนาลุงจานจั่งสิมีน้ำ เพราะว่ามันจั่งจะซึมลงมาเนาะค่ะ พาเลาะทุ่งชมทุ่งอีกแล้วเนาะค่ะ จั่งใดก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้าช่วงนี้จะเห็นแต่ภาพบรรยากาศนำท้องไร่ท้องนาเนาะค่ะ นำการเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเรานี่ล่ะเนาะค่ะ สามแยกค่ะ นาเพิ่นก็เป็นค่อยๆ <laughs> เป็นค่อยๆโนนๆเนาะค่ะ มันเป็นสองฝั่งค่ะ เดี๋ยวป้ารุณก็สิมาดกหญ้าเขาแล้วค่ะ พาเลาะเบิ่งแล้วค่ะ พาเลาะทุ่งเลาะท่าเนาะค่ะ อ้อมนาหนึ่ง <laughs> นี่ค่ะ ป้ารุณมาซุมื้อเนาะ มาแทบจะทุกมื้อแล้วก็มาเฮ็ดเวียกคือนี่ค่ะ มาดกหญ้าข้าวนี่ เพราะว่าอั่น ถ้าเป็นถ้าเป็นข้าวดำเพิ่นจะแนมเห็นคักเนาะค่ะ เพราะว่าหญ้าเพิ่นเขียว ข้าวเพิ่นดำนะค่ะ ถ้าเราบ่ดกออกจ้าพี่น้องมันก็บ่แผ่บ่หยังเดะ มันก็ยืนกีดีกีดีอยู่หั้นเนาะค่ะเบิ่งเนี่ย มีแต่หญ้านี่ค่ะหญ้าญี่ปุ่น บ้านบ้านป้ารุณเอิ้นหญ้าญี่ปุ่นเนาะค่ะ <laughs> นั่นค่ะ ยังไร่นี่ล่ะค่ะ ยังไร่นี่ล่ะ หลายแรงค่ะ แต่ว่าข้าวบัดนี้มันก็เลยเป็นบ่เป็นบ่สวยงามปานใดเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าเราดกหญ้าออกแล้วเนาะค่ะ อีกบ่โดนเด้ค่ะ เอาปุ๋ยมาหว่านมาหยังสิก็จนฮ้วนจนเหี่ยนขึ้นเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะเลาะทุ่งเลาะท่าเนาะค่ะ พาชมเบิ่งข้าวเช้าๆเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็ อันนี้ก็บ่ทันได้ถึงหกโมงเนาะค่ะ ยังฟ้าสลัวอยู่ ประมาณเกือบจะหกโมงแล้วล่ะเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะชมไร่ชมนาเนาะค่ะ จั่งใดก็ข้าวก่ำเนาะค่ะข้าวก่ำจั่งใดก็อย่าลืมค่ะอุดหนุนป้ารุณแหน่เด้อเนาะค่ะ เพราะว่าปีนี้ใส่หลายแรงเนาะค่ะ ค่ะ พาเลาะเบิ่งทั่วแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งใดคลิปนี้เดี๋ยวป้ารุณจะไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ป้ารุณแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ